สวย
สวย
มาค่ะมาค่ะว้ายตายเพิ่มสินค้าตกใจไหมคะตกใจทำไมคะคอนค่ะคอน ไม่ต้องตกใจ ตายละแม่ค้าน่ารักตลอดขอบคุณค่ะ ใส่ชุดนี้ไม่ร้อนหรอคะพี่แตง เอาอะไรมาร้อนคะที่นี่หนาวมาก ฟังเสียงด้วย วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วดูแม่กวางนี่แหละตายแล้ว ขอบพระคุณค่ะระวังเกรดด้วยนะคะ อ่ะนะคะเออต้องเอาข้าวเหนียวจิ้มแล้วล่ะอ้าแซ่บวะซัน ขอบพระคุณค่ะไว้ตายแล้ววันนี้คนคุยด้วยเยอะจังเลยไม่สบายเลยไม่ได้ไปค่ะโอ้ยเหมือนแม่ค้าเลยค่ะแม่ค้าก็ไม่สบาย เป็นโรคค่ะ โรคประสาท โอ้ย ตายแล้วอ่ะอ่ะนะคะอันเนี้ยคือ ลูกค้าหัวเราะอ่ะเออเออพอดีไม่จริงๆไม่ใช่แบบนี้นะคะตัวจริงไม่ใช่แบบนี้เลยเป็นยิ่งกว่านี้อีกค่ะ อ่ะนะคะเออจริงๆตัวเนี้ยค่ะเป็น ดวงตาสวยพราวๆค่ะสวยค่ะสวยมากค่ะตรงนี้สามร้อยเก้าสิบเก้า ดวงตานะคะอ่ะอารมณ์ดีอันนี้น่ารักขอบคุณค่ะสดใสเกินไปไหมอ่ะเกินค่ะเกินเกินเกินทุกอย่างเลยค่ะสติสตังก็เกินไปหมด ค่ะนะคะเพราะว่าอารมณ์ดีสดใสเพราะลูกไม่อยู่ค่ะ นะคะลูกไม่อยู่ค่ะนะคะก็เลยก็เลยไม่เคร่งเครียดค่ะลูกไม่อยู่ น่ารักขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทุกคำชมค่ะยินดีทุกคำติชมเลยนะคะติติติก็ไปในแชทนะคะชมก็มาทางนี้ค่ะ ค่ะอ่ะเอ้ยหัวเราะขอบคุณค่ะนะคะ เออเพิ่มสินค้าจากไหนขอบพระคุณมากค่ะไว้ตายแล้วแปดสิบแปด แปดแปดแปดโอ้ยเก้าสามศูนย์คนดูขอบคุณค่ะหวายใจ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งจุดสองร้อยนะคะน่ารักมากเลยค่ะทุกคนค่ะขนาดเพิ่งเข้ามาขอแคปหน้าจอนิดนึงเพราะว่าวันนี้แม่ค้าสวยมาก บอกตัวเองค่ะใครไม่บอกเราเราก็บอกตัวเองสิคะไปส่องกระจกแล้วบอกเลยว่าวันนี้ฉันสวยส่งการถูกใจให้แล้วขอบพระคุณค่ะ อ่าน่ารักที่สุดน่ารักจังเลยดีดหน้าดูโดนตัวไหนมาจ๊ะโดน <laughs> ลูกเห็บเมื่อเช้าค่ะตอนออกไปส่งลูกกำลังขี่รถอยู่อ๋อลูกเห็บตกใส่หัวค่ะ เออเพิ่งดูครั้งแรกหลงรักเลยค่ะโอ้ mini heart ไปเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะน่ารักจังเลย อ่าเป็นคุณแม่แล้วเหรอคะยังวัยรุ่นอยู่เลยว้ายตายแล้วเดี๋ยวจะอยากจะถอดชุดให้ดูเลยโอ้ เป็นคุณแม่แล้วค่ะใครที่ได้ดูไหมคะต้องหัวเราะทุกคน ขอบคุณค่ะ เออไม่รู้ว่าเขาหัวเราะอะไรเหมือนกันนะคะตอนนี้ ร้อนค่ะขออนุญาตถอด ยังไลฟ์ไม่ถึงอ้าวยังไลฟ์แค่ผ่านไปไม่ไม่กี่นาทีนะคะตอนนี้เริ่มเริ่มมีเหงื่อใครตามใบหน้านะคะหน้าเริ่มมันอันนี้มาแล้วอันนี้น่ารักขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคำชมเลยนะคะตอนนี้ถอดหมวกนอกออกไปก่อนเหลือหมวกในเอาไว้นะคะเดี๋ยวสักพักก็จะค่อยๆทีละชิ้นแล้วนะคะขายไปขายไปเริ่มหมดตัวค่ะ ขายดีมากค่ะทุกคนค่ะนะคะ